กายบริหารลมปราณชี่กง เป็นการฝึกการเคลื่อนไหว ลมหายใจ ฝึกสมาธิให้รวมเป็นหนึ่ง คำว่าชี่กงประกอบไปด้วยคำสองคำ นั่นคือคำว่าชี่ และคำว่ากง คำว่าชี่แปลว่าพลังงาน ลมหายใจ ส่วนคำว่ากง เขียนเหมือนกับคำว่ากงฟู ซึ่งเป็นศิลปะแม่ไม้มวยจีน แปลว่าพลัง รวมกันชี่กงแปลว่า พลังลมปราณ ชี่กงสามารถฝึกได้ทุกคนทุกวัย ไม่ว่าป่วยหรือไม่ป่วย อ้วนหรือไม่อ้วน ส่วนใหญ่เราจะเห็นคนแก่เล่น เพราะจริงๆแล้วคนที่สูงอายุต้องการซ่อมแซมพลังลมปราณ สำหรับสรรพคุณสำหรับการเล่นชี่กงเนี่ย ทางด้านผลทางกาย ร่างกายก็จะยืดหยุ่น ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดไปฟังต่อได้เลยครับ กล้ามเนื้อแข็งแรง ข้อต่อเส้นเอ็นกระดูกก็จะแข็งแรง ปอดได้รับออกซิเจน ขับคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีสมาธิทำให้จิตสงบ ร่างกายผ่อนคลาย ลดการทำงานของหัวใจ สร้างสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบฮอร์โมนทำงานได้อย่างสมดุล นอกจากนี้การเล่นชี่กงจะทำให้บำบัดความเครียด โรคแพนิคต่างๆ โรคนอนไม่หลับ ลดอาการภูมิแพ้ อาการน้ำมูกไหลตอนเช้าๆ อาการไอ จาม คัดจมูก ลดความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งบางชนิดก็จะช่วยบำบัดได้ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งเม็ดเลือด เพราะเป็นการเพิ่มเม็ดเลือดขาวในกระแสเลือด ฆ่าเชื้อโรค การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น หลังการฝึกอุณหภูมิผิวหนังก็จะสูงขึ้น สร้างภูมิคุ้มกัน บำบัดภูมิแพ้ได้ผล ทั่วไปเราจะเล่นชี่กงวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ถ้าต้องการลดความดันโลหิตสูงก็ให้เล่นตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที แต่ถ้าเป็นโรคมะเร็ง อาจจะต้องใช้ถึงวันละ สอง ชั่วโมง ฝึกได้คือเวลาเช้าและเวลาเย็น ก่อนฝึกให้ทำจิตใจให้สบาย ไม่โกรธ ไม่เครียด สำหรับสถานที่เล่นเหมาะเล่นในที่อากาศปลอดโปร่ง แสงแดดส่องถึง ท่าเล่นส่วนใหญ่จะเป็นท่าที่ขยายปอด ดังนั้นการเล่นให้ดีคือจะต้องยืดบริเวณหัวไหล่คอ ลำตัวสีข้าง เพื่อให้ปอดขยายตัวได้อย่างเต็มที่ เราจึงจะต้องสูดหายใจให้ได้ลึกที่สุด และหยุดเอาไว้ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ให้ได้มากที่สุด และก็หยุดเอาไว้ตามจังหวะ ควรเปิดคลิปดู และฟังจังหวะการ เข้าของลมหายใจและการออกของลมหายใจ สำหรับท่าต่างๆผมจะเอาคลิปมาลงไว้ให้ เพื่อจะให้ทุกท่านฝึกฝนได้ตามคลิปได้ ยังไงช่วยกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปชี่กงต่างๆที่ผมจะนำมาลง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ สวัสดีครับ